เดี๋ยววันนี้มาหนีบผม ให้ดูนะคะ หนีบผมเรียบ หนีบผมตรงนะคะ ใช้กันร้อนนะคะ เพื่อปกป้องเส้นผม ให้ผมเรา ดูมีน้ำหนักนะคะ เราจะใส่กันร้อนนะคะ เป็นตัวช่วยได้ดีเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็มาหนีบนะคะ แบ่งผมเป็นชั้นนะคะ ผมหนาก็แบ่ง3หรือ4ชั้น นะคะ ผมบางก็2ชั้นนะคะ 2หรือ3นะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าผมเรา ตรงปลายมีสีหรือแห้งนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลาง ใช้ไฟอ่อนสุดนะคะ เป่าผมให้แห้ง แล้วเราก็มาฉีดกันร้อนกัน แล้วเราก็มาแบ่งผมหนีบนะคะ ทำการหนีบทีละช่อนะคะ ควันก็จะขึ้นนิดหน่อยนะคะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผมไหม้นะคะ มันเป็นความร้อนที่โดน ความร้อนจากตัวหนีบ ที่โดนกันร้อนที่เราฉีดกันร้อนน้ำนมนะคะ ปกป้องเส้นผม ได้ดีเลยนะคะทุกคน ตามภาพเลยนะคะ ผมก็จะเด้งเงา สองข้างจะแตกต่างกันนะคะ ซ้ายขวา ฝั่งซ้ายก็จะหนีบนะคะ ฝั่งขวายังไม่หนีบนะคะ ดูไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ ควันขึ้น ตรงไหนที่เราฉีดกันร้อนนะคะ เข้าไป เยอะหน่อยนะคะ มันก็จะควันขึ้นเยอะนะคะ ตรงไหนที่เราฉีดน้อยมันก็จะ ไม่ค่อยมีควัน นะคะ เน้นที่ปลายนะคะ กันร้อนไม่ต้องเน้นที่โคนนะคะ เพื่อนๆ ปกป้องเส้นผมได้ดีนะคะ กันร้อนน้ำนมนะคะ ตัวนี้ธนพรก็ใช้กับลูกค้า ที่ร้านประจำนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ จะทำเองหรือเพื่อนช่างนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะ ติดบ้านไว้ติดห้องไว้นะคะ มีความแตกต่างนะคะทุกคน อันนี้ข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ